ห้ามบ่ได้เด้
สวัสดีครับผม วันหน้าพาเพื่อนนั่งมาฝักหัวมันหมุนครับ
เมื่อวานปลูกมื้อนี้กู้ติ
อืม มึงเนี่ยพุ่นนะหัวมันเขาเจ้าเออ
ปลูกเมื่อวานนี่กู้มื้อนี้
อืมพ่อใหญ่กบเอาขี่มาใส่บ่นี่ หัวดีปะเนี่ย ขี่ดำเด้อล่ะ
ตายเจ้าของให้เนี่ย
บัวเราทอนยังสั่นว่าเป็นตะไคร่
ขี้ขาน
เออ <laughs> นั่งเป็นโพงหรือว่าพ่อใหญ่กบนั่น ว่า นั่งหุ่นครับหุ่นเมียอายองคุลี่หุ่นโอ้ยจุดจุดอยู่หุ่น คุณน่าแห้งไปใส่เบิดเนาะเหือปานใหญ่หยาด เออตีเต้นหน้ารถแห่ละเอาเดาเอาเดาเอาอยู่ กระเจ้ากำลังขึ้นมั่นครับ พี่วันหน้าผ้าเพื่อนตายเดียดมานั่งใครมั่นละลายอยู่พี่
หัวนั่งรักที่นี่ได้ไงหน่อยของยานี่ เอาไปหยัง เอาไปแกล้งด่าที่หัน
เมืองครับพุ่น อ้ายองธุลีกำลังคล้องมั่นอยู่ครับ
แอม ไปยัง จ้าฮะ โอ้ อะไรยายไหมลูก
นี่นะครับคนงานแดดแห้งคักเนี่ย ข้าเจ้าบอกห่มเลย เฟียไปน้ำห่มนี่ละเฮา ก็มันบ่ยำคล้องเนาะ
บอกว่าเขาเก่ง วิ่งได้วิ่งอยู่ กูบอกว่าใหญ่เข้ามาหยุ่งน้ำ เดินหน้าไปละถอยเง่ามาพี่เลย พี่มาถอยพี่
ครับผมกำลังเทมันลงรถครับ นั่นครับผม เมื่อคุณหัวมันเออ วันหน้าผ้าเพื่อนโป๊ะโป๊ะเหขาดเด้อเธอ คุณน่ะ เจิดเจิด เจิดเจิด ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี้แล้วครับให้วันหน้าผ้าเพื่อนคอนหัวมันก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
มันคอนยาก สวัสดีครับ คุณน่ะ ยายรุ่นกับยายพุ่น
แม่ปิ้ง